23 กันนะครับ ข้อ 23 นี่จะเป็นโจทย์ที่เจอกันบ่อยๆเหมือนกันนะครับ มันเป็นลักษณะของการบวกเลขที่มี แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นลำดับที่แตกต่างกันเท่าๆกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างข้อ 23 เนี่ยจะเห็นได้ว่า 0.1 0.2 0.3 ไปเรื่อยๆจนถึง 0.9 เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันเท่ากันหมดเลยก็คือ 2 ตัวเนี้ย มันก็ต่างกัน 0.1 ใช่ไหมครับ 2 ตัวนี้ก็ต่างกัน 0.1 2 ตัวนี้ก็ต่างกัน 0.1 นะไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวสุดท้ายก็ยังต่างกัน 0.1 อีกนะครับ แล้วก็เหมือนกับไอ้ผลบวกข้างหลังตรงนี้นะครับ 1.1 กับ 1.2 ก็ต่างกัน 0.1 นะตัวนี้ก็ต่างกัน 0.1 2 ตัวนี้ก็ต่างกัน 0.1 2 ตัวนี้ก็ต่างกัน 0.1 นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับการบวกจำนวนหลายๆจำนวนที่แต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันเท่ากันเท่ากันห่างกันเท่ากันอย่างนี้นะครับจะมีเทคนิคเนี่ยนะครับโดยการจับคู่บวกเป็นคู่คู่ จับคู่เนี่ยให้จับอย่างนี้นะครับ เห็นว่าหัวกับท้ายเนี่ยคือตัวแรกกับตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยสองตัวเนี้ย 0.1 กับ 0.9 เนี่ยบวกกันเนี่ยมันก็ได้ 1 ถูกไหมครับ แล้วถัดมาเนี่ยไอ้คู่ที่ถัดเข้ามาเนี่ยครับ คือ 0.2 กับ 0.8 เนี่ยมันก็บวกกันเนี่ยได้ 1 กันใช่ไหม แล้วคู่ที่ถัดเข้ามาเนี่ยนะครับ 0.3 กับ 0.7 ก็บวกกันได้ 1 ถัดมา 0.4 กับ 0.6 ก็บวกกันได้ 1 ก็เห็นว่าพวกนี้นะครับ จับคู่หัวท้ายหัวท้ายถัดเข้ามาถัดเข้ามาทุกคู่เลยเนี่ย มันจะบวกกันเนี่ยนะครับได้เป็นค่าที่เท่ากันอย่างสำหรับตัวนี้ก็ได้ 1 1 1 1 มันก็เหลือ 0.5 ที่ไม่มีคู่ตัวหนึ่งเพราะเนี่ย วงเล็บแรกเนี่ยทั้งก้อนนี้นะครับผลบวกเนี่ยมันก็ได้เป็น 1 4 ตัวก็คือ1คูณ4นะครับ แล้วก็บวกกับอีก 0.5 ใช่ไหม กูใส่วงเล็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปคูณกับข้างหลังข้างหลังก็ลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็ต่างกัน 0.1 ใช่ไหมครับต่างกันเท่ากันแล้วก็จับหัวท้าย หัวท้ายคือ 1.1 กับ 1.9 นะครับ อันนี้บวกกันมันจะได้3ใช่ไหม 1.1 กับ 1.9 นะครับบวกกันได้ 3 คู่ถัดมาคือ 1.2 กับ 1.8 เนี่ยก็บวกกันได้ 3 นะครับ 1.3 กับ 1.7 ก็บวกกันได้ 3 1.4 กับ 1.6 ก็บวกกันได้ 3 แล้วก็เหลือเศษตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือ 1.5 งั้นเห็นว่าวงเล็บหลังเนี่ยมันก็เป็น 3 4 ตัว อันนี้ก็จะเป็น3คูณ4นะครับ3 4 ตัวแล้วก็บวกกับไอ้ตัวที่ไม่มีคู่ก็คือ 1.5 นะแค่นี้นะครับ เราก็จะคิดเลขเนี่ยออกมาได้ง่ายๆแล้วไม่ต้องไปนั่งไล่บวกกันนะครับ นะ ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะบวกกันง่ายอยู่แต่ถ้าเลขเยอะกว่านี้นะครับมันจะบวกกันยากนะครับ นะตัวนี้ใครคิดธรรมดาก็คิดได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่เยอะ แต่ถ้าเยอะกว่านี้เนี่ยบางทีเขาให้มาในวงเล็บเนี่ยเป็น10ตัว20ตัวเนี่ยบวกกันไม่สนุกแน่นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช้เทคนิคนี้ก็ได้ก็บวกกันธรรมดาก็ได้ครับแต่ถ้าใช้เทคนิคนี้มันก็จะคิดได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่า4คูณ1ก็4บวกกับ 0.5 นั้นวงเล็บข้างหน้าก็ได้เป็น 4.5 นะครับ ส่วนวงเล็บข้างหลังเอาสีเขียวเหมือนเดิมแล้วกัน4 32บวก1ก็ 13.5 อันนี้ครู ขอไม่ได้คิดเลขให้ดูนะครับคูณกันออกมาเลย ตัวนี้คูณกันออกมาได้เป็น 60.75 นะครับ คงจะคูณกันเป็นนะครับอันนี้ก็ เอา 45 ไปคูณกับ 135 นะเวลาคูณทศนิยมก็ยังไม่ต้องสนใจทศนิยม เอาแต่ตัวเลขก็คือ 45 กับ 135 ไปคูณกันมันจะได้ 6,075 แล้วข้างหน้ามี 1 ตำแหน่งข้างหลังมีทศนิยมอีก 1 ตำแหน่งเวลาคูณกัน ก็เอาตำแหน่งมาบวกกัน1บวก1ก็จะเป็น2นะครับก็จะกลายเป็น 60.75 คำตอบต้องมีทศนิยม 2 ตำแหน่งก็มาจาก1กับ1นะครับ นี่ เอามาดูข้อ 37 กันต่อนะครับ ข้อ 37 38 39 3 ข้อนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับ นี่มาดูข้อ 37 ก่อนเลยแล้วกันอันนี้ 37 จะออกตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะครับเขาบอกว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเตชินใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนในแต่ละวันนาน 28 28 34 20 26 แล้วก็ 32 นาทีตามลำดับ อยากทราบว่าเตชินเนี่ยใช้เวลาเดินทางโดยเฉลี่ยวันละกี่นาที อันนี้ก็ถามตรงไปตรงมาตามสูตรนะครับเรื่องของค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย ก็หาได้จากการเอาผลรวมของข้อมูลนะครับ ครูเขียนว่าผลรวมไม่เฉยแล้วกันเนาะผลรวมข้อมูลทุกตัวนะครับแล้วก็หารด้วย จำนวนข้อมูล ครูเขียนสูตรเนี่ยเป็นเศษส่วนไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องหมายหารนะพอเดี๋ยวระดับโตๆขึ้นไปเนี่ยเวลาเขียนสูตรการหารก็จะใช้เป็นรูปเศษส่วนนี้นะครับค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมหารด้วยจำนวนข้อมูลงั้นข้อนี้ เขาถามเวลาเดินทางเฉลี่ยเนี่ยเราก็เอาผลรวมเนี่ยก็คือ5ข้อมูลเนี่ย5วันเนี่ยนะครับบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ5เลยนะ เวลาเดินทางเฉลี่ย ก็หาจากผลรวม 28 34 20 26 32 บวกกันให้หมดแล้วก็หารด้วย5นะครับเวลาบวกกันก็ดูซะหน่อย มีหลักหน่วยอะไรไหมที่มันบวกกันแล้วได้10พอดีก็จะมี28กับ32เนี่ยนะครับ ได้60มันจะช่วยให้เราบวกเลขเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ34ก็มีคู่26ได้60เหมือนกันนะครับ60บวก60ก็120ละ บวกกับ20ก็เป็น140ก็ได้140หารด้วย5นะครับเอา5ไปหารก็5 2 10 5 8 40 ได้28นาทีก็ตอบข้อ1นี้ก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะครับ เอาทีนี้ก่อนจะไปดูข้อ38เนี่ยนะครับ มาดูการประยุกต์ของสูตรนี้หน่อยนะครับ สูตรค่าเฉลี่ยตัวสูตรมันคือค่าเฉลี่ยเนี่ย เท่ากับผลรวมแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับแต่ว่ามันจะประยุกต์ได้อีก2อย่าง ประยุกต์ตัวนี้เนี่ย ความเข้าใจเนี่ยมันมาจากอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรามีการหารเช่นครูเอา10เนี่ยนะครับ หารด้วย5ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็น2ใช่ไหมครับ10ก็คือตัวตั้ง หารด้วยตัวหาร เขียนให้ดูก็ได้อันนี้ก็เป็นตัวตั้งนะครับ ส่วน5เนี่ยเขาเรียกว่าตัวหาร ส่วน2เนี่ยคือผลหาร เราสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับได้ว่า ตัวตั้งคือ10ก็มาจากตัวหารกับผลหารเนี่ยคูณกันนะ ครับ งั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ ว่าตัวตั้งหารด้วยตัวหารเท่ากับผลหาร ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของตัวตั้งเท่ากับผลหารกับตัวหารคูณกันอันนี้ ไอ้สูตรเนี่ยนะครับ ตัวตั้งก็คือผลรวมก็ต้องอยู่ในรูปของค่าเฉลี่ยคูณกับจำนวนข้อมูลได้ถูกปะ เนี่ย ก็จะได้เป็นสูตรที่2นะครับว่า ถ้าเราต้องการจะหาผลรวมของข้อมูลเนี่ย เราก็เอาค่าเฉลี่ยคูณกับจำนวนข้อมูลซะนะครับ นะ งั้นจะมาดูโจทย์ข้อนี้ก็บอกว่าคะแนนสอบเฉลี่ยของเพชรเมเปิลโนเบลกะทิ4คน เฉลี่ยเนี่ยออกมาเป็น16คะแนน ถ้าคะแนนสอบของเพชรโนเบลและกะทิเรารู้นะครับ3คนนี้คะแนนเป็น20 12แล้วก็15ตามลำดับแล้วเมเปิลเนี่ยสอบได้กี่คะแนน นั่นเนี่ยเขาบอกมาแค่นี้นะครับ บอกแค่ค่าเฉลี่ยเนี่ย กับรู้ว่ามีข้อมูล4คนเราหาผลรวมได้แล้วนะครับ ผลรวมของคะแนนสอบเนี่ย ผลรวม คะแนนสอบ4คนนะครับ ทั้ง4คนเนี่ย ผลรวมก็จะเป็นค่าเฉลี่ยคูณกับจำนวนค่าเฉลี่ยเขาก็บอกมาว่าเป็น16จำนวนข้อมูลก็คือมี4คน16คูณ4ได้64คะแนนนี่คือผลรวมนะครับ แล้วเรารู้3คน ว่าเป็นเท่านี้เราก็หาคะแนนของคนที่เหลือก็คือเมเปิลได้ละ ก็เอา3คนนี้มาบวกกันบวกได้เท่าไหร่ก็ไปลบกับ64ถูกปะ แค่นี้เองนะครับ เนี่ย คะแนน3คนก็คือ เพชร โนเบล และกะทิ นะ คะแนนรวมกันเป็น 20 12 15อันนี้ก็บวกกันได้เท่าไหร่20บวก12 32 32บวก15ก็เป็น47คะแนนครับ ก็เอา ที่ได้นะครับมาหาของเมเปิลนั่นแหละเพราะฉะนั้นที่เขาถามก็คือเมเปิลคนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้คะแนน เอาผลรวมก็คือ64ลบกับ47ซะ ก็ได้17คะแนนพอดีนะครับตอบ ถัดมาเดี๋ยวจะมาดูข้อ84ต่อ เอาข้อ84นี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยทำ ถ้ามาเจอโจทย์ครั้งแรกเนี่ยจะยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเคยเจอเคยเรียนแล้วนะครับรู้วิธีแล้วเนี่ย ไม่ยากเลย แต่ว่าโจทย์แบบนี้ก็คงจะไม่เจอในห้องธรรมดาเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นโจทย์แข่งขันหรือไม่ก็เข้าห้องพิเศษเอามาดูกันนะครับโจทย์เขาว่ายังไงก็บอกว่าช่าง4คนทำงาน3วันเนี่ย จะซ่อมถนนได้28เมตรแล้วช่าง5คนทำงาน6วันเนี่ยจะซ่อมถนนได้กี่เมตร อันนี้มันก็เป็นลักษณะบัญญัติไตรยางศ์แต่ปกติแล้วบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมันจะมีปริมาณที่เกี่ยวข้องอยู่แค่2อัน เช่นอาจจะเป็นคนงานนะครับกับเวลาที่ใช้แต่ข้อนี้จะเห็นได้ว่ามันมี3ปริมาณ ปริมาณแรกนะครับก็คือจำนวนคนงานอันที่2เป็นวันและอันที่3คืองานที่ทำได้ก็คือความยาวถนนเป็นเมตร นะครับ วิธีการทำอย่างนี้นะครับ เอาตัวเปรียบเทียบก่อน แน่นอนไอ้ตัวที่ถามก็เอาไว้ขวามือเหมือนเดิมนะครับเขาถามถนนกี่เมตรเดี๋ยวไอ้เนี่ยถนนเป็นเมตรเนี่ยต้องอยู่ขวามือสุดนะครับ งั้นก็ไล่มันเลย ก็เป็นช่าง4คนเนี่ย ทำงาน3วันนะครับ ซ่อมถนนได้28 เมตรอันนี้สิ่งที่เขาถามไว้ฝั่งขวานะครับ ทีนี้เราก็มาดู คำถามเนี่ยคือตรงนี้ ช่าง5คนช่างไม่เท่าเดิมแล้ว เวลาทำงานก็ไม่เท่ากันนะครับเวลาทำงานเป็น6วัน ถามว่าซ่อมได้กี่เมตรเพราะเนี่ย หลักการทำอย่างนี้นะครับ มันมี3ปริมาณเวลาเปลี่ยนเนี่ยให้เปลี่ยนทีละปริมาณ ไอ้ช่าง5คนเนี่ยเก็บไว้ก่อนเอาช่างเท่าเดิมก่อนนะครับ เอาช่างแค่4คนก่อน แต่วันเนี่ยอันนี้6วันอันนี้3วันอันนี้ง่ายครับ ทำงาน6วันก็ เป็นไง อันนี้ ปริมาณ2ตัวนี้ก็คืองานกับไอ้ถนนที่ซ่อมได้เนี่ย มันเป็นบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาหรือบัญญัติไตรยางศ์กลับครับก็บัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาถูกปะ ยิ่งมีเวลามากก็ต้องซ่อมถนนได้มาก นี้3วันเป็น6วันก็2เท่าอ่ะ ถนนที่ซ่อมได้ก็ต้องเป็น2เท่าด้วยนะครับ ก็คูณ2ไปก็จะเป็น56เมตร นะ นั้นเนี่ย สังเกตนะครับอันนี้ช่างเนี่ยเท่าเดิมนะยังไม่ต้องไปยุ่งกับช่างมันนะ เอาแค่เพิ่มเอาวันทำจาก3เป็น6ก็2เท่า ความยาวถนนที่ซ่อมได้เนี่ยก็ต้อง2เท่าด้วยนะครับ เอาแล้วทีนี้ก็ค่อยมาคิด5คิด5ตัวนี้นะค่อยๆทำก็ได้นะ ก็คิด1ก่อน เอาช่าง1คนก่อน เพราะพอได้ช่าง1คน ช่าง5คนก็เดี๋ยวก็คูณ5ไป ทีนี้อันนี้อย่าไปเปลี่ยนนะก็เป็น6เท่าเดิมนะครับถ้าช่าง4คน6วันทำได้ตัวนี้ถ้าเหลือช่างคนเดียวอันนี้ก็ต้องน้อยลงถูกป่ะ นะครับ อันนี้เป็นบัญญัติยางแบบตรงเหมือนกันนะครับ ช่างยิ่งมากก็ซ่อมได้มากนะครับนี้ช่างมันน้อยลงก็ต้องซ่อมได้น้อยลง จาก56เมตร4คนซ่อมได้56พอเหลือ1คน6วันเท่าเดิมเนี่ยก็ต้องหาร4นะครับก็จะซ่อมได้4 1 4 4 4 16 16เมตร แล้วเขาไม่ได้ถาม1คนก็ถาม5คนก็ไม่ยากแล้วครับ ช่าง5คน วันเท่าเดิมนะครับเราก็คูณ5เข้าไปดูว่า ก็จบละ5 4 20 70เมตรนะครับนี่คือคำตอบ คำตอบคือ70เมตรนะครับไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมทวนหลักการอีกทีนะ แน่นอนเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ต้องการหาคือความยาวถนนเมตรก็ไว้ขวาสุดนะ ทีนี้ปริมาณเนี่ย มันจะมี2ตัวก็คือคน กับวัน เราก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละตัวนะครับ เอาตัวตั้งต้นก่อนนี่คือตัวที่โจทย์ให้มาเป็นข้อมูลตั้งต้นนะครับ4คน3วัน28เมตร เราก็สังเกตคำถาม5คนกับ6วันไอ้6วันนี่ง่ายเพราะว่า3วันเป็น6วันมันคูณ2แล้วก็คิดก่อนเลยนะอันนี้คนเท่าเดิมก่อน4คนก่อน แต่ว่ามาเปลี่ยนวันก่อนจาก3เป็น6ก็ต้องซ่อมได้2เท่านะครับอันนี้ นะวันมากขึ้นก็ต้องซ่อมได้มากขึ้น แล้วก็ค่อยมาหา5ทีนี้ไอ้4คนไป5คนเนี่ยมันคิดเลยไม่ได้นะครับเราก็ต้องหา1คนก่อน1คนก็ต้องไปหาร4นะครับแล้วก็พอจะหา5คนก็คูณ5อีกที นะครับจำวิธีไว้นะ ข้อ158ข้อนี้ไม่ยากจริงๆนะข้อนี้ไม่ยากแล้ว ข้อนี้บอกว่าวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง17เซนนะครับวางสัมผัสกันดังรูป พื้นที่แรงเงาเป็นเท่าไหร่ ไม่ยากถ้าดูอย่างนี้ออกนะครับ ถ้าดูออกว่า อันนี้ ถ้าจุดเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ นะถ้าดูออกก็ง่ายถ้าดูไม่ออกมันก็ยากกันนะ แล้วถ้าเราเชื่อมเนี่ยนะครับ เชื่อมจุดศูนย์กลางของวงกลมทั้ง4เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะมาตัดที่จุดสัมผัส จุดที่วงกลม2วงมันแตะกันมาดีใช่ปะ ดังนั้นเนี่ย พื้นที่แรงเงาตรงนี้นะครับมันก็มาจากรูปสี่เหลี่ยมนั่นแหละ แล้วก็ลบด้วย ไอ้ส่วนของวงกลมเนี่ย4รูปเนี่ยนะ ซึ่งส่วนของวงกลม4รูปอันเนี้ยนะครับเนี่ย ที่ครูแรงเงาสีเหลืองเนี่ยนะครับ เนี่ยไอ้สีเหลืองตรงเนี้ย มันก็เห็นว่ามันก็เป็น1ใน4ของวงกลมอ่ะแล้วมันมี4รูปพอดีอ่ะ ไอ้4รูปสีเหลืองเนี่ยมันก็จะรวมกันได้วงกลมพอดีถูกป่ะ สี่รูปสีเหลืองนะครับมันก็เป็นวงกลมพอดี งั้นสรุป พื้นที่แรงเงาเนี่ยนะครับ มันก็เท่ากับสี่เหลี่ยม แล้วก็ลบกับวงกลมแค่นี้เองนะ ซึ่งสี่เหลี่ยมที่กูลากขึ้นมาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันเป็น14เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมเป็น14อันนี้ก็7อันนี้ก็7งั้นแสดงว่าความยาวของด้านตรงนี้ก็เป็น14แล้วมันยาวเท่ากันทุกด้านอยู่แล้วใช่ปะ นะ ดูจากรูปก็รู้นะครับว่ามันเท่ากันนะครับ นั่นเป็นจัตุรัสก็14คูณ14นะครับ การหาพื้นที่ก็จะเป็น14คูณ14แล้วก็ลบกับพื้นที่วงกลมก็ พายเขาบอกว่า22ส่วน7กำหนดมาให้นะครับพาย r กำลัง2อันนี้รัศมีเป็น7นะครับ ก็7คูณ7ตรงนี้คิดเลขตัด7 7 22คูณ7ได้154 14คูณ14ได้196ลบกันเหลือ42งั้นข้อนี้ตอบ42นะครับหน่วยก็จะเป็นตารางเซนติเมตร ข้อ161เนี่ยจะเป็นข้อที่ต้องใช้เทคนิค นะซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยครูเคยสอนไปแล้วในคอร์สสุดยอดเทคนิคนะครับ นะแต่ก็จะทวนให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ลืมไปแล้วหรือว่าคนที่ไม่เคยได้เรียนคอร์สสุดยอดเทคนิคนะครับ คอร์สสุดยอดเทคนิคเนี่ยครูเคยสอนเทคนิคอันนึงนะครับก็คือ ในพื้นที่ในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมซึ่งมีฐานยาวเท่ากันกับสูงเดียวกันเนี่ย รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเนี่ยก็จะมีพื้นที่เนี่ย ขนาดเท่ากันเสมอนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูวาดสามเหลี่ยมสักรูปหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมสีดำอันนี้นะครับนะ กับสามเหลี่ยมสีฟ้าอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นสามเหลี่ยมนี้ ใช้ฐานเดียวกันนะครับแต่ว่าจุดยอดเนี่ยอยู่คนที่ แต่ว่าจุดยอดอันเนี้ยครูบอกว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันก็หมายความว่าถ้าลากเส้นเนี่ยนะครับ ลงมาตั้งฉากให้เป็นความสูงเนี่ยจะเห็นได้ว่าความสูงของสองรูปก็คือรูปสีฟ้ากับรูปสีดำเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่มีความสูงเท่ากัน นั้นเนี่ย สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับก็จะมีพื้นที่เนี่ยเท่ากันเพราะว่าฐานเท่าและสูงเท่า ก็สูตร พื้นที่สามเหลี่ยมมันเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงถูกปะ นั้นถ้าสูงเท่ากับฐานเท่าเนี่ยพื้นที่มันก็ต้องเท่าแน่นอนครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีฐานเนี่ยเป็น2เท่า ความสูงเท่ากันพื้นที่ก็จะเป็น2เท่าด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าดูรูปนี้นะครับ ถ้าครูแบ่งฐานของสามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยออกเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ความยาวตรงนี้เท่ากับความยาวตรงนี้ เห็นว่าสามเหลี่ยมสีเขียว2รูปเนี่ย ก็คือรูปที่1กับรูปที่2เนี่ยนะครับฐานก็ยาวเท่ากันสูงก็สูงเดียวกันนะรูปที่1กับรูปที่2เนี่ย ก็จะมีพื้นที่เท่ากัน แต่ถ้าพูดถึงรูปใหญ่นะครับรูปใหญ่เนี่ย ก็เห็นว่ารูปใหญ่เนี่ยมันมีฐานเนี่ยยาวเป็น2เท่าของรูปที่1ก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีขนาดเนี่ยเป็น2เท่าของพื้นที่ของรูปที่1นะเพราะว่าฐานยาวเป็น2เท่าแต่ว่าสูงเท่ากัน แต่ทำนองเดียวกันนะครับรูปที่2เหมือนกัน รูปใหญ่ก็จะมีพื้นที่เป็น2เท่าของรูปที่2เนี่ยเราจะใช้หลักการนี้มาทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กัน ข้อ161เนี่ยก็บอกว่า ABC ก็คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยมีพื้นที่ก็บอกมาว่าเป็น45ตารางนิ้วนะครับ AE เนี่ยยาวเป็น3ใน5ของ AC เอาครูเขียนไว้อย่างนี้นะครับว่า อันนี้เป็น3ส่วน อันนี้เป็น5ส่วนไม่ใช่3นิ้วกับ5นิ้วนะครูเขียนให้เรารู้กันนะครับว่าถ้าตรงนี้ ยาว3ส่วนทั้งหมดเนี่ยยาว5ส่วน แล้วก็ CD ยาวเป็น1ใน3อันนี้1ส่วนนะครับ แล้วก็ CB ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็น3ส่วนนะ ก็คือถ้าตรงนี้ยาว1ส่วนตรงนี้จะเป็น3ส่วนนะครับ คำถามก็คือถามว่าพื้นที่ ADE ก็คือรูปที่แรงเงาเนี่ยนะครับจะมีพื้นที่เท่าไหร่เอา ดูรูปใหญ่ก่อนนะครับ เห็นว่า ADE กับรูปเล็กคือ ACD เนี่ย จุดยอดในจุดเดียวกันนั้นความสูงเท่ากันแต่ว่าฐานอันนี้เป็น1ใน3นะครับของรูปใหญ่ เดี๋ยวกูระบายสีก็ได้ ระบายสีเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ เนี่ย คือไอ้รูปสีเหลืองเนี่ยกับรูปใหญ่เนี่ยนะครับ มันมีจุดยอดในจุดเดียวกันก็คือจุดนี้ แต่ว่าฐานเนี่ยเป็น1นะ1ใน3ของรูปใหญ่เพราะฉะนั้น พื้นที่ก็ต้องเป็น1ใน3ของรูปใหญ่ด้วยเนี่ยแค่นี้เองนะครับ เนี่ยก็จะได้ว่า พื้นที่สามเหลี่ยม ABC พื้นที่รูปใหญ่นะครับก็คือ ABC ก็จะเป็น3เอารูปเล็กดีกว่าเป็น1ใน3ไปเลยนะครับ จะหา ACD ก็จะเป็น1ใน3นะครับของ พื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือ ABC นะครับแล้วเราก็รู้ โจทย์กำหนดว่า ABC เนี่ย45ก็ตัดซะนะครับ3ตัด45ได้15งั้นเนี่ยพื้นที่รูปสีเหลืองนะครับคือ ACD เนี่ยเท่ากับ15ตารางนิ้วนะ แล้วทีนี้เราก็จะมาหาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ADE แล้วนะครับก็พิจารณาคล้ายๆกัน เห็นว่ารูปสีเหลืองเนี่ยนะครับ กับรูปที่เราจะหาเนี่ยมีจุดยอดจุดเดียวกันก็คือจุด D แต่ว่ารูปที่เราจะหาเนี่ยฐานเนี่ยมันเป็น3ส่วนเนี่ย AE คือฐาน3ส่วน จากรูปสีเหลืองเนี่ยคือรูปใหญ่กว่าเนี่ยฐานเนี่ยมันเป็น5ส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่มันก็เป็น3ใน5ด้วยนะครับ พื้นที่ สามเหลี่ยมที่เราจะหาเนี่ยก็คือ ADE นะครับ ก็จะเท่ากับ3ใน5ของพื้นที่สามเหลี่ยม ACD ซึ่งเราก็คิดไว้แล้วนะครับว่า ACD เนี่ย มัน15อันนี้ก็ตัดเลข5 3 3 3 9คำตอบก็คือ9ตารางนิ้วนะครับก็ตอบแล้วตอบ9นะครับอันนี้ต้องใช้เทคนิคเข้าช่วยนะ83ร้านขายเค้กร้านหนึ่งมีต้นทุนในการผลิตทำเค้กเนี่ยแล้วก็เงินที่ได้จากการขายเค้กแสดงได้ดังกราฟนะครับ มี2เส้นเส้นสีเขียวเป็นเงินที่ได้จากการขายส่วนเส้นประสีแดงคือต้นทุนการผลิตนะครับ แนวตั้งเนี่ยเป็นจำนวนเงินส่วนแนวนอนเป็นจำนวนเค้กนะครับเป็นชิ้น เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องข้อ1ถ้าร้านทำเค้ก15ชิ้นเมื่อขายหมดจะขาดทุน 1,200 บาทเอามาดูกันนะครับ คืออย่างเงี้ย ถ้า15ชิ้นก็ตรงเนี้ยนะครับ เส้นสีเขียวเป็นเงินที่ได้จากการขายเค้กก็หมายความว่า ถ้าทำ15ชิ้นแล้วขายหมดเนี่ยนะครับก็จะได้เงินเนี่ยเท่านี้15ชิ้น แกนนอนเนี่ยนะครับก็จะเป็น 1,200 ก็คือได้เงิน 1,200 บาท ในขณะที่ต้นทุนของ15ชิ้นนะครับ ก็คือเส้นประสีแดงเนี่ยในแนวเส้นประเนี่ยนะครับชี้ขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ย นะ15ชิ้นเส้นประสีแดงเนี่ยแกนตั้งก็จะเป็น 2,400 บาทนั่นแสดงว่าต้นทุนการผลิตเป็น 2,400 ต้นทุนเนี่ยคือเส้นประสีแดงอยู่เหนือเส้นสีเขียวอย่างนี้แปลว่าขาดทุนใช่ไหม ต้นทุนสูงกว่าเงินที่ขายได้นะครับ ขาดทุนเท่าไหร่เราก็ต้องเอา2ตัวนี้มาลบกันนะครับ นะ15ชิ้น ต้นทุน 2,400 ขายได้ 1,200 ก็ 2,400 ลบกับ 1,200 นะครับ ลบกันก็เหลือ 1,200 นะ งั้นเนี่ยข้อ1ก็ถูกต้องนะครับเพราะเขาบอกว่าขาดทุน 1,200 ส่วนข้อ2ถ้าร้านทำเค้กเนี่ย105ชิ้นเมื่อขายหมดเนี่ยจะได้กำไร 2,400 2,400 อยู่นี่นะครับ โทษ105ชิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ นะ105ชิ้นขายหมดได้ 8,400 ส่วนต้นทุน 6,000 ก็2ตัวนี้ลบกันนะครับ เส้นสีเขียวอยู่ข้างบนก็แปลว่าเงินที่ขายได้มากกว่าต้นทุนนะครับอย่างนี้กำไรแน่นอน ลบกันก็เหลือ 2,400 นะครับ ข้อ 2 ก็ถูกอีก งี้ถ้าถูก 2 ข้อนะครับก็ต้องไปกาข้อ 4 แน่นะครับถูกทุกข้อ ส่วนข้อ3เนี่ยเอามาดูสักหน่อยเขาว่าไงเขาบอกว่า ถ้าทำ45 ชิ้นเมื่อขายหมดจะเท่าทุนพอดีก็ถูกต้องนะครับ เพราะ45 ชิ้นตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นจุดที่สีเขียวกับสีแดงเนี่ยนะครับมันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ก็คือเงินที่ขายได้ก็ 3,600 ด้วย แล้วต้นทุนก็ 3,600 ด้วยก็ไม่กำไรไม่ขาดทุนนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเท่าทุน นะไม่กำไรไม่ขาดทุนก็เท่าทุน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ถูกทั้ง3ข้อนะครับก็ตอบข้อ4ง่ายๆนะ ส่วนข้อ184ก็บอกว่า จากกราฟในข้อ183เนี่ยร้านเนี่ยขายเค้กได้ชิ้นละกี่บาท การหาราคาเค้กก็ไม่ยากครับเค้กมันก็เกิดจากเงินที่ขายได้อะ ก็มาดูดิ15ชิ้น ถ้าขายได้ 1,200 เราก็เอา 1,200 เนี่ยหาร15ก็จบนะครับ เอา 1,200 หารด้วย15นะครับ เอา5เอา3ตัดก่อนก็ได้3 5 15 3 4 5ไปตัดกับ800นะครับ5 8ได้80นะครับ อันเนี้ยก็ได้80บาทนั่นเองก็ชิ้นหนึ่งก็80บาทนะครับข้อนี้ ก็ตอบข้อ1หรือจะเอาตรงตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับนะที่เขาให้เส้นปะมาก็มีตรงไหนอีกอะ ก็เอานี้ก็ได้นะครับ45ก็เอา 3,600 คือเงินที่ขายได้หาร45ก็ได้ มันก็ต้องได้เท่ากันนะครับ 3,600 หาร45ก็ต้องได้80เหมือนกันนะครับ หรือจะเอานี่ก็ได้นะครับนี่105ชิ้นขายได้ 8,400 ไปคิดเอานะครับ 8,400 คือเงินที่ขายได้นะครับหารด้วย105ออกมาก็ได้80เหมือนกันนะครับต้องได้เท่าหมดเลย นะไม่ว่าจะเอาตำแหน่งไหนมาคิดก็ตามนะครับ